สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มรดกให้ลูกสาว น้องวีจิ เปิดบ้านหลังใหญ่ หนุ่มศรราม มรดกที่เตรียมให้ลูกสาว น้องวีจิ กว่า10ล้าน หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องการติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพร เทพพิทักษ์ และคุณแม่มายุรีเทพพิทักษ์ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี ปัจจุบันยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นที่ทราบกันดีหลังเลิกรากับกุ้งพลอยกนิษฐริน ก็ได้เลี้ยงลูกสาวน้องวีจิในวัย2ขวบ เพียงผู้เดียว และทางด้านติ๊กจะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามตกลงเท่านั้น บอกเลยว่าหนุ่มศรรามได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวได้เป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนสดใส ร่าเริง วันนี้เราจะพาไปเปิดบ้านหนุ่มศรรามที่อยู่กับลูกสาวน้องวีจิ และคุณแม่มายุรี หลังเจ้าตัวตั้งใจทำงานเก็บเงินจนซื้อบ้านหลังใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่โตอลังการ ไปชมกันได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ